สวัสดีครับผมต่อเชียงใหม่นะครับ จากเว็บกันขโมยรถ .com วันนี้เรามาติดรถ SPARK หนึ่งสามห้าป้ายทะเบียน แปดสี่เจ็ด เนาะ ไมล์รถอยู่ที่ เก้าพัน กว่าบาท นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะ ตามที่โจรขโมยกันนะครับ เขาจะใช้ไขควง ผีนะครับ เป็นตัวทีแทงรูกุญแจเรา บิดปุ๊บกุญแจเป็น on เขาเลยสตาร์ทไปเลย อ่า ดังนั้นผู้ผลิตได้ทำที่ปิดรูกุญแจมาแต่พวก Spark ยังไม่ได้ทำมานะครับ ไม่ได้ทำมาเลย ดังนั้นกันขโมยผมก็จะไม่แก้ตรงนี้นะครับ แก้ตรง กันขโมยผมพิเศษที่บ้านคือล็อกปิดเสียงนะครับ ผมกดล็อกให้ดู หนึ่งสองตึ๊กตึ๊กถ้าใครมาดูรถ รถจะไม่ร้องนะครับ แต่มีแต่ไฟเลี้ยวออกเนาะ รถจะไม่ร้อง จะไม่รบกวนชาวบ้านเลย มันจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมุตินี่กุญแจผีเนาะ การขโมยไม่ร้องนะครับ โดนรถหน่อยไม่ร้องเนาะ การขโมยทั่วไปนี่โดนรถหน่อยก็จะร้องละ ของผมจะร้องต่อเมื่อมีคนใช้กุญแจผี สมมตินี่กุญแจผี บิดปุ๊บ กดสตาร์ทไม่ติด บิดกลับก็ไม่หยุด บิดกลับก็ไม่หยุดนะครับ มันจะหยุดต่อเมื่อมาปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น แต่การขโมยผม พิเศษกับชาวบ้านคือกันน้ำนะครับ ขี่รถตากฝนได้เนาะ น้ำไม่เข้า การขโมยทั่วไปโดนน้ำปุ๊บน้ำเข้ารีโมทนะรีโมทก็พังแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะกดสตาร์ทที่รีโมทให้ดูเนาะ กดให้ดูนะครับ นี่รีโมทนี้นะครับ กดปุ่มไฟฟ้านะสองครั้งนะครับ ติดเรียบร้อยนะครับ ถ้าจะดับเครื่องก็กดปลดล็อกที่รีโมทครับ ราคาพันสองนะครับ แถมรีโมทให้สองอันเนาะ รีโมทกันน้ำรับประกันให้ปีนึงครับ ใครอยากติดตั้งก็เว็บไซต์ผมนะครับ เว็บ กันขโมยรถ .com เนาะ วันนี้เราติดไปอีกคันรถ SPARK หนึ่งสามห้านะครับ อ่ะโอเคครับขอบคุณครับ